สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News สายกาวนะครับผมเนาะช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการนำเสนอข่าวสารต่างๆเนาะเป็นการอ่านข่าวให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตแล้วก็ข่าวสารนะครับกับเกี่ยวกับพวก cryptocurrency ทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าที่กำลังเล่น cryptocurrency อยู่ก็สามารถฟังผมอ่านข่าวได้เลยนะครับผมเนาะก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนาะผมก็เพิ่งหัด ในการอ่านข่าวด้วยนะครับผมเนาะโอเคก็อ่านแบบสบายๆนะครับผมเนาะตามชื่อช่องเลยนะครับผมสายกาวนะครับผม <laughs> นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็ เดี๋ยวไปดูตลาด ตลาดคริปโตกันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้นะตอนนี้ก็โดยรวมนะครับภาพรวมก็ btc ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนาะประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะ Ethereum ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน อ่า สามพันสองร้อย นะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Cardano อยู่ที่ สองจุดสองหนึ่ง นะครับซึ่งขึ้นมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ บี เอ็น บี ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบสอง นะครับผมขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วน Solana นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเนาะก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะ Solana ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหก นะครับผมเหรียญดอลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูของ เอ็น เอฟ ที มั่งนะครับผมนะส่วน เอ็น เอฟ ที นะใครที่ ถือเหรียญพวกนี้อยู่นะครับผมก็เทซอนนะครับก็ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะ สิบสองจุดสี่ห้า เนาะตัวนี้จะเป็นพวกเอาคอยที่ขึ้นมาตาม พี่ๆนะอย่างเช่นพวก btc อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับแล้วก็มี เทต้านะครับอ่านผิดขออภัยนะครับขึ้นมา เก้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เอ็กซี่ นะครับผม เอ็กซี่ ก็ได้รับเป็นได้ รับความนิยมมากๆเลยนะในชาว เอ็น เอฟ ที นะครับก็มาที่ประมาณ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวมานำเสนอเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นข่าวนี้เลยนะครับผมเนาะเอลซัลวาดอร์นะครับผมเนาะเริ่มขุดบิตคอยน์ด้วยการใช้พลังงานจากภูเขาไฟนะครับผมซึ่ง เป็นประเทศที่เปิดกว้างนะครับผมสำหรับบิตคอยน์โดยตรงเลยนะซึ่งมีการซื้อขายต่างๆด้วยบิตคอยน์นะครับผมแล้วก็มีแอปต่างๆที่ออกมานะเพื่อให้ประชาชนของเขาเนี่ยหรือว่าในภายในประเทศเนี่ยได้ใช้บิตคอยน์กันทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะแต่บางคนก็ในประเทศก็อาจจะยังไม่ยอมรับในจุดนี้เนาะแต่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มมีการใช้บิตคอยน์ในการซื้อ ของต่างๆแล้วนะครับผมเนาะโอเคนี่เรามาดูในเนื้อหาข่าวกันดีกว่านะครับผมเนาะก็ จากข่าวนะครับผมเขาบอกว่าดูเหมือนว่าเอลซัลวาดอร์นะครับจะเริ่ม ใช้พลังงานจากภูเขาไฟในการขุดบิตคอยน์แล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นอย่างเป็นทางการเลยเนาะของประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์นะครับผมเนาะนะครับเขาบอกว่าเรายังคงทดสอบและอยู่ในระหว่างการดำเนินการการติดตั้งนะครับผมแต่นี้เป็นการขุดบิตคอยน์ครั้งแรกนะครับผมอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมจากภูเขาไฟนะครับผมประธานาธิบดีได้กล่าวในทวิตประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งจะมีการโชว์ total หรือว่าการขุดนะครับผลที่ได้จากการขุดเนาะเพิ่งเพิ่งเริ่ม test นะครับผมเขาบอกว่าเพิ่งเริ่ม test ระบบนะครับผมก็ยังไม่ เต็มระบบเท่าไหร่นะครับผมเนาะประมาณนี้เลยนะนะครับ แล้วก็ Bitcoin นะครับผมกำลังจะถูกขุดด้วยการใช้พลังงานความร้อนจากใต้พิภพที่เกิดจากภูเขาไฟในภูมิภาคนะครับผมซึ่งประเทศเอลซัลวาดอร์นี่นับถือถือได้ว่านะครับผมเป็นอันดับต้นของของโลกเลยนะที่ ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากความร้อนใต้พิภพเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่แบบค่อนข้างมีพวกภูเขาไฟค่อนข้างเยอะนะครับผมตรงนี้เนาะแต่เป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ตื่นนะแบบออกแนวปะทุปะทุแต่ยังไม่ทำอันตรายใดๆนะครับผมซึ่งผมคิดว่านะถ้าเขาถ้าประธานประธานาธิบดีคนนี้นะครับผมถ้าเอามาใช้จริงๆนะผมว่า มีสิทธิ์ที่จะรุ่งเรืองมากๆเลยนะ ในความคิดส่วนตัวของผมนะก็เป็นประธานาธิบดีที่เป็นหัว หัวพัฒนานะเป็นเป็นคนรุ่นใหม่นะคือแบบว่าไม่ไม่ใช่แบบว่าเป็นหัวรุ่นเก่าหรือว่าที่แบบไม่ ไม่ไม่คิดที่จะพัฒนาอะไรประมาณนี้นะในความคิดของผมนะผมว่าคนรุ่นใหม่น่าจะโอเคกว่านะครับผมเนาะนะครับไม่ได้เหน็บใครนะครับ <laughs> นะก็จะประมาณนี้เลยนะนะครับอ่าแล้วก็มาดูต่อไปนะครับผม เขาบอกว่าเนี่ยอาจจะอันนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆของเขานะซึ่งเขาได้ present ว่า ตรงเนี้ยจะเป็นแหล่งขุดของเขาเลยนะครับผมเนาะนะครับก็จะเป็นแหล่งขุดเพื่อนๆก็สามารถไปดูในทวิตของประธานาธิบดีคนนี้ได้เนาะอันนี้เขาก็เป็นการนำเสนอ สั้นๆย่อๆเนาะนะครับผมเกี่ยวกับการขุดหรือว่าระบบต่างๆที่เขาได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะรองรับแล้วก็เทสระบบให้ ได้ขุดไวที่สุดนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า ประธานาธิบดีเนี่ยก็จะได้สั่ง ประธานบริษัทไฟฟ้านะลากิโอนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมช่วยอำนวยความสะดวกในการขุดบิตคอยน์นะครับผมด้วยการมอบพลังงานไฟฟ้าราคาถูกและสะอาดหมุนเวียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และปลอดสารพิษ ที่เป็นศูนย์นะครับผมก็คือไม่มีสารพิษอะไรที่มากระทบต่อประชาชนอะไรประมาณนี้เนาะอย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมเราจะติดตามกันต่อไปนะว่าประธานาธิบดีคนนี้เขาจะมี อะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะว่าในการทำของแต่ละครั้งของเขานะก็ค่อนข้างจะ ใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ และก็ยิ่งใหญ่ เลยนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้ผมคิดว่าโอเคเลยเนาะสำหรับตัวนี้เนาะถ้าสมมุติว่า ถ้าเขาทำเป็นแบบอย่างของประเทศอื่นได้ ผมว่าประเทศต่างๆก็น่าจะทำตาม เหมือนกันนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะโอเคข่าวสารก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ